ไม่จับเหรอเจ้านี่ ตกใจใบพัดเลย
โอ้เอาแล้วครับลงปุ๊บเอาแล้วครับ
มาแล้ว
หลุดนะครับ
ฮะ วิ่งมา
เอาเลยกว่าจะได้ปลานะครับ แคสออกไปอย่างนี้นะครับ แล้วรอคืนมานะครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ ดูครับ ถูครับอานุภาพนะครับ ตีออกไปแค่ไม่กี่ไม้เท่านั้นนะครับแม่แล้วไซส์ใหญ่ๆนะครับ
ไซส์ใหญ่แน่ตัวนี้
บอกว่าไซส์ใหญ่ๆนะครับ
ไม่ค่อยกระโดดอ้อดู
ดูครับ กระโดดนะครับสู้เบ็ดนะครับกระพงนะครับ สุดมันนะครับดูครับดูครับดูลอกออกครับ ดูลอกออกครับดูลอกออกครับ สุดมันนะครับ โอ้ยตัวใหญ่อะไรอย่างนี้เนี่ย
ระวังระวังเข้าไปใบพัด
โอ้ย จะใหญ่ไปไหนเนี่ย โอ้ยใหญ่นะครับ
อืม สองโลได้ไหมตัวนี้สอง
โอ้ยสองกิโลกว่าได้แหละสองโลนิดๆโอ้ยใหญ่นะครับ อืดจึง นี่นะครับตัวที่สองของเรานะครับจะสังเกตได้ว่าแค่เฉียวก็ติดนะครับ แค่เฉียวก็ติดนะครับ เบ็ดสองทางเนี่ย
เกี่ยวนิดเดียวติด
ช่วยเพิ่มโอกาสในการติดปลาได้เยอะขึ้นนะครับ นี่นะครับ spinnerbait ที่ปรับปรุงใหม่นะครับ มีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เกรียงไกรขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ